สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอนการพัฒนาปลั๊กอินใน QGIS คลิปนี้จะสอนในถึงการเลือกใช้เรียกใช้ QGIS File Widget ครับ เราลองมาดูกันนะฮะโอเค ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเรียกใช้ตัวนี้ยังไงนะฮะ การเขียนโค้ดเชื่อมนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะสร้าง label หนึ่งอัน กรณีที่เราเปิดตรงนี้มาปั๊บเนี่ย เราเลือกชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์จะมาอยู่ในคล้ายๆกับ line edit ตรงนี้นะครับ แต่นี่เราใช้ QGIS widget นะ แล้วทีนี้เราอยากให้ไอ้ชื่อ path กับไฟล์เนี่ยมาปรากฏอยู่ใน label เราสร้าง label อันหนึ่งนะเนี่ยอันนี้โค้ดส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งถ้าเรากดโอเคปุ๊บไอ้อันเนี้ยชื่อตรงเนี้ยจะไปปรากฏตรงนี้เป็น push message นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะทำยังไง เราก็กลับมาดูที่ เราต้องพัฒนาในนะตัวนี้ใน pycharm นะฮะแล้วเราสร้างฟังก์ชันหนึ่งนะฮะฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา โดยที่เราจะต้องใช้ฟังก์ชันนะครับใน QGIS File Widget นะทีนี้เราจะต้องสร้างตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ใน Qt เรายังไม่มี label โอเค เราไปเอา label มาใส่ก่อน label เราชื่อ label อ่า label file แล้วกันนะครับ label file ทีนี้เรายืดยืดมันหน่อยเพราะว่ามันมีชื่อ path อยู่กับชื่อไฟล์นะครับ label file ตรงนี้นะฮะโดยเรียกตรงนี้ชื่อ m mqgs file widget เป็นคลาสที่ชื่อ QGIS file widget เดี๋ยวเราไปดู document แป๊บหนึ่งนะ เรา copy ตรงนี้ไป แล้วเราไปดูตรงนี้นะว่ามันมีฟังก์ชันอะไร มี signal slot ตัวไหนที่เราจะใช้ได้ signal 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 อ่ะ signal file change นะ file change เรามีอันเดียวนะ signal นั่นก็คือเวลาเลือกไฟล์นะก็คือถูกเปลี่ยนเนี่ยนะฮะก็คือเวลาที่เราไปเลือกไฟล์ใน directory เนี่ย เราจะใช้ตัวนี้ file change file change จะเป็นตัว signal นะที่จะไป connect กับฟังก์ชัน โดยฟังก์ชันนั้นจะต้องเป็นฟังก์ชันที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ return current file path ก็คือ file path ตัวนี้ นะครับเราอยากจะ return file path นะครับ file path ก็จะเป็น file path ตัวนี้อันนี้มันได้เยอะเลยนะฮะ ได้แต่เราจะ return dialog title ก็ได้จะเป็น Q string นะ file path นี่ก็ Q string จะ filter ก็ได้นะครับ filter ชื่อไฟล์ หรือ selected filter อย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าเราจะเอาแบบ set file path ก็ได้ให้มันเปิดมาแล้วให้อยู่ file path ตรงไหน set filter set option โอ้มีเยอะเลยนะฮะ ทีนี้เราจะใช้ file path ตัวนี้ ในการสร้างแล้วกลับไปดูใหม่ กลับไปดูตัวนี้อ่านี่ยังไม่ได้เซฟเซฟก่อนนะ เซฟปั๊บแล้วเรากลับไปดูที่ pycharm ของเราใน dialog ตรงนี้นะฮะเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาหนึ่งฟังก์ชัน ที่ชื่อ ฟังก์ชันที่ชื่อ get file name นะ get file name get file name ฟังก์ชัน get file name โดยฟังก์ชัน get file name เนี่ยเราก็จะก็จะใช้คล้ายๆตัวนี้ copy เลยแล้วกันนะ label แต่เราเป็น label ไฟล์นะครับตัวเนี้ยเราต้องการเปลี่ยน label ไฟล์ ถ้าเราไม่รีเรา copy แต่เราไม่ได้เปลี่ยนตรงเนี้ย มันก็จะไปเปลี่ยนไอตัว label ของค่าสีของคลิปก่อนแทน set set label เราต้องการ set label นะ set label ตัวนี้ โดยที่เอาค่าไหนมา set ค่าที่ set ก็คือเราเอามาจาก m m ชื่อ m qgs file widget อันนี้เป็นชื่อ object name ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนใดๆนะ โดยที่ file widget name เราใช้ฟังก์ชัน file path ที่จะ return ชื่อ file path path กับไฟล์กับชื่อไฟล์ให้เรานะที่เราจะเลือกนะครับ จากนั้นเราต้องมาเขียนตัว connect นะกับฟังก์ชัน get file เนี่ยเราก็ self connect กับอะไร dot m qgs ดูนะครับ self แล้ว dot เลยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใน dialog เนี่ยถ้าเราจะอ้างอิงอะไรใน dialog dialog เนี่ยจะเป็นตัวควบคุม user interface นะซึ่งเราเมื่อเราลาก user interface เข้าไปใน Qt Design ไม่ว่าตัวไหนเนี่ย มันจะมีชื่อของ object name อยู่ ฉะนั้นเราจะต้อง dot self dot แล้วก็ชื่อ object name file widget แล้ว dot อันนี้มันเป็น Signal นะครับ file change signal เราดูใน document เมื่อกี้ connect connect นะครับ file change file change change เป็น change connect connect กับอะไร connect กับฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็ต้องเป็น self นำหน้าก่อน แล้วตามชื่อด้วยฟังก์ชันนะ get file name get file name get file name ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ต้องไป build plugin ของเรานะฮะ ปิดตรงนี้ก่อน build plugin compile deploy โอเค แล้วก็ refresh หนึ่งครั้ง reload นะครับ เปิดมา ทีนี้มี text label ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราเลือกสักอันหนึ่งปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ แต่ต่อไปเนี่ยเราต้องการที่บอกว่ากดโอเคเสร็จปุ๊บเป็น push button แล้วก็ให้ตัวนี้นะให้พิมพ์ชื่อผ่านตรงนี้มาว่าเป็นชื่อที่ไฟล์ที่เราเลือกเลือกนะอันนี้จะเป็นสีที่เลือกเลือกอยู่นะครับ จะเป็นของคลิปก่อน ซึ่งเราต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้ ทีนี้เราก็ต้องกลับไปแก้ที่ ในตรงนี้เราจะต้องอยู่ในโค้ดของบล็อก if result นะคือถ้าเรากดโอเคปุ๊บบล็อกนี้จะถูกประมวลผลนะจะทำงานทีนี้เราไม่เอาไว้สองตัวนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นของคลิปก่อน ทีนี้เราก็ต้องสร้างมันมาใหม่ นั่นก็คือเราก็ต้องสร้างตัวหนึ่งตัวแปรตัวหนึ่งซึ่งเก็บ self dialog dialog เก็บอะไรก็ self dialog นะฮะไม่ใช่ self ธรรมดานะฮะ self dialog เพราะเราต้องการจะเรียกใช้ object ที่อยู่นี้ที่อยู่ใน dialog นี้ก็ self dialog นะเนื่องจากเรา import เราตัวนี้เข้ามานะครับ self dialog แล้วเรา import ตัวนี้ออกมาซึ่งอยู่ใน import ด้านบนนะฮะ self dialog แล้วก็ตัวนี้เราก็ต้องเรียกชื่อมันให้ถูกต้อง QGIS file widget นะ file widget dot แล้วก็เป็นไอตัว file path นะครับ file path ตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่จะ return ชื่อ file path เอาไปเก็บไว้ใน fn เก็บไว้ใน fn file path ตัวนี้เป็น qstring นะครับ เราก็เลยใช้ได้เลยไม่ต้องไป convert อะไรนะ qstring sl self dot iface ก็คือตัวนี้นั่นแหละ โอเคเราจะไม่ต้องพิมพ์ copy มาเลย นี่ก็เป็น เอฟ เอ็น นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ บอกว่าไฟล์ที่เลือก ไฟล์ที่เลือกคืออะไรเงี้ยนะ โอเค นี่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว แล้วก็ ไป build หนึ่งครั้ง ทีนี้ มาตรงนี้ reload หนึ่งครั้ง ก็เรียกใช้ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์มา ถ้ากดโอเคมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เลือก ไฟล์ที่เลือกคืออย่างนี้นะฮะ ไฟล์ที่เลือกคือก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ ทีนี้ ในคลิปต่อไปเราจะพูดถึงเรื่อง QGIS Projection Selection Widget นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ